กลับมาใหม่แล้ว กลับมาใหม่แล้วทุกคน ขอโทษจริงๆนะทุกคนพอดีว่า อาจจะช้าไปนิดนึง กลับมาใหม่แล้วทุกคนเห็นไหมอ่ะ นี่ค่ะมองเห็นแล้วใช่ สงสัยเมื่อกี้มันจะถ่ายแบบ สงสัยเมื่อกี้มันจะถ่ายแบบว่า ไลฟ์แบบว่าแนวนอนใช่ไหม มันก็เลยจะมองไม่ค่อยเห็นเนี่ย ทันอีก เข้าได้เลยถ้ามองเห็นก็เข้ามาได้เลยนะคะ ถ้ามองเห็นแล้วก็เข้ามาได้เลย ตอนนี้ น่าจะยังไม่มีใครเข้านะ ตอนนี้เราก็รอทุกคนนะคะ ถ้ามีคนเข้ามาสักคนหนึ่งก็คือจะเข้าบ้านแล้วนะ ผมคือคุณผ่านสุดโหด <laughs> เข้าไม่ได้หรอทุกคน เมื่อไหร่จะเข้ามาได้ยินไหม ทุกคนถามก่อน ตอนนี้ทุกคนได้ยินไหมเอ่ย มันไลฟ์ในนี้ ได้ยินไหม ยังไม่มีใครเข้ามาเลย โอเค งั้นเดี๋ยวเราเนี่ย จะ เล่นรอทุกคนก็แล้วกัน มันจะพูดผิด จะพูดคำว่า ฐาน เอ้ย จะพูดคำว่าฐาน กลายเป็นทหารเฉย องุ่นทำอะไรอ่ะ อุ๊ย มีคนมาแล้ว ดีใจมากเลย ได้ยินสุดๆ น้องไก่ตักตักนี่คือแบบอะไรอ่ะ เข้ามาแล้วหรอ เดี๋ยวจะเข้าตาม รอแป๊บ อุ๊ย น่ารักมาก สวัสดี สวัสดีค่ะ ขอการบ้านภาษาอังกฤษ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านหลังนี้นะคะ อันนี้น้องอะไรแต่งตัวสวยมากเลย น้องน่ารักมาก น่ารักมากๆเลยนะคะ ใครที่เข้ามาในบ้านหลังนี้จะขอจับมือทุกคน หนูเข้าแล้ว โอเค ตอนนี้จะต้องขอจับมือทุกคนก่อนนะคะ ยิ้มด้วย มีการยิ้มด้วย ว้าว ขอทำการบ้านภาษาอังกฤษให้ครบ 30 ข้อก่อน โอ้โห เอ็นดูมากเลยอ่ะ การบ้านภาษาอังกฤษตั้ง 30 ข้อ หยุดยาว 4 วันใช่ไหม มีใครหยุดยาว 4 วัน เอ้ย 4 วันบ้างเอ่ย โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะพาน้องคนนี้นะคะ มากินข้าวดีกว่า ผมคือผมยาว อะไรนะ เดี๋ยวอ่านไม่ทัน ผมคือนาวสุดเปรี้ยวเฟี้ยวสุดซอย โอ้ my god เลิศเวอร์นะคะ ทักทักจ้า น้องน่ารักมากเหมือนมีเพื่อนมาอีกคนนึงนะคะ สวัสดีค่ะ นี่น่ารักมากเลย จับมือกันประมาณ 10 กว่ารอบแล้วมั้งเนี่ย นี่ น่ารักมากเลยนะ โอเค ผมหยุดยาว 4 วัน ผมจะนอนเล่นเกม Avatar World ให้ถึงพรุ่งนี้เช้า โอ้ อย่าลืมนอนกันด้วยนะ ไม่นอนนี่คือ ถ้าไม่นอนกันก็คงจะแบบ ไม่รู้แล้วแหละว่าจะทำอะไร ทุกคนคะ คือเราขอออกนะคะ ค้างมากได้ค่ะ ไม่เป็นไร ไม่ว่าเลยค่ะ มา หยุดนะ หยุด 4 วัน โอเค น่ารักกันมาก ทุกคนคะ คือมันเหลือบ้านหลายหลังมากอะ มีบ้านคฤหาสน์ใหญ่ บ้านไม้ แล้วก็ บ้านอะไรเนี่ย บ้านคาวาอิ องุ่นเป็นยังไง อะไรอะ เดี๋ยวก่อน องุ่นเป็นยังไงเจอผีในห้อง โอ้ย ฟ้ามืดก็คือแบบ เพื่อนตามมาพูดถึงเรื่องผีในห้อง ทั้งที่ตอนนี้ไลฟ์อยู่ประมาณ 1 ทุ่ม แล้วนั่งอยู่คนเดียวอะ มาพูดเรื่องผีทำไมก็ไม่รู้ ทุกคนคือบ้านเหลือหลายหลังมาก ทุกคนอยากให้แต่งอะไรหรือเปล่าเอ่ย ตึ๊ดตึ๊ด อยากให้แต่งอะไรไหม บ้านหนูไม่รู้ว่าเสร็จหรือยัง ให้พี่ดู ผมนอนดึกตามเพื่อน โอ้โห เลิศมากนอนดึกตามกับเพื่อนเลย ฮ่าฮ่าฮ่า จะมาหัวเราะทำไมเพื่อนรัก เจ้าพูดเรื่องผีตอนนี้ข้าก็กลัวเป็นนะคะ ดูเหมือนว่าเราไม่รู้จะแต่งอะไรแล้วทุกคน คือว่า ของแจกฟรีอะไรก็คือแบบ อือหือ เดี๋ยวก่อนนะ พี่องุ่นไร้วันแรก ใช่ คือนานๆทีจะมาไลฟ์สดแบบนี้ทุกคนมันนานมาก อะไรอ่ะ องุ่นขอโทษพิมพ์ผิดเมื่อกี้ ไลฟ์เหรอคะ ชอบจังเลยค่ะ พี่องุ่นขอโทษพิมพ์ผิด อ๋อไม่เป็นไร มีคนส่งรหัสมาแล้วได้ เข้าแน่นอน เดี๋ยวก่อน มา เดี๋ยวก่อนนะ อะไรอะ PN 6 ใช่ไหม 6 N 7 PN 7 แล้วก็ P เจ้าตีข้าทำไม ได้มุ้ยขอเข้า อุ๊ย รหัสอะไรเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ รหัสมันเข้าไม่ได้อ่ะ ทำไมเข้าไม่ได้อ่ะ พี่องุ่นน่ารัก น่ารักแล้วพรุ่งนี้จะเอาอะไรอีก ขอร้องถามอะไรอีกนะคะ พรุ่งนี้ อะไรไม่รู้ทุกคน ไม่รู้ว่าเลย ไม่รู้เลยว่าจะพูดอะไรดีนะทุกคน ไม่มีอะไรจะพูด เหนื่อยกับวันๆ วันๆคือแบบไม่รู้จะทำอะไรเลยทุกคน เดี๋ยววันนี้เรามาทำอะไรกินกันดีกว่านะที่บ้านตอนนี้ เดี๋ยวน่าจะไม่มีอะไรแล้ว อะไรอะ พี่เคยเรียนภาษาอังกฤษหรือเปล่า เรื่องคุณศัพท์ EREST เคยนะคะ หนูอาจจะพิมพ์ผิดไม่รู้เรื่องนิดนึงนะคะ ขอโทษเมื่อกี้หนูพิมพ์ว่าพี่องุ่นไลฟ์อีกได้ไหม ไม่รู้ค่ะทุกคนนานๆที นานๆทีอาจจะมาไลฟ์นะ ไม่ค่อยได้ไลฟ์บ่อยหรอก อยากเล่นด้วย อยากเล่นด้วยเหรอ ส่งรหัสมาสิคะ อยากเล่นก็สามารถส่งรหัสมาได้นะ อาจจะอันนั้นให้อยู่ อันนี้ก็ไม่ออก อะไรก็ไม่รู้ ไปแล้วนะค่ะ พี่หนูเคยเป็นอะไร พี่หนูเคยเป็น พี่เคยเป็นเหมือนหนูไหมเวลาไปไหน แล้วง่วงพอถึงบ้านหายง่วงถูกต้องค่ะ มันเป็นเรื่องจริงเลยนะเนี่ยคือแบบ หายง่วงไม่หายง่วงนี่คือแบบถูกต้องเลย คือสมมติว่ากำลังไปเที่ยวสนุกสนุกใช่ไหมทุกคน แล้วทีเนี้ยมันก็ดันง่วง พอมันง่วงแล้วแบบพอกลับมาถึงบ้านแล้วมันก็แบบโอ๊ยกลับบ้านมานอนดีกว่า สรุปก็นอนไม่หลับ ไม่ง่วงแล้ว ตอนนี้จะ2 ทุ่มแล้ว อันนี้เพื่อนแต่งให้นะคะ อันแต่งอะไรก็ไม่รู้สีขาวเต็ม พี่องุ่นมีอะไรจะถาม พี่อยู่ป.6 หรือม.1 หนูสับสนค่ะ เพราะในคอมเมนต์ของพี่ทุกคนเถียงกันว่าพี่อยู่ป.อะไรหรือม.อะไร พี่อยู่ป.6 เองนะทุกคน ผมอยากให้พี่ฟังเพลงอ้างว้างไข่นาวก่อนพี่ฟังเปล่าลองฟังดูเผื่อพี่ติดใจอ๋อเพลงอะไรอะรีวิวบ้านให้ดูหน่อย โอ้โห โอเคทุกคน จะ2 ทุ่มแล้วมั้ง เปิดให้เข้าหน่อยครับ ไปะ เปิดให้เข้าดีกว่า ถ้ามันค้างก็อย่าโมโหกันนะ โอ๊ยปากกาอะไรเนี่ย โอเคทุกคน เข้าได้เลยนะคะ เข้ามาได้เลย รหัสก็คือ WQPTMG นะ ป่านนี้แหละ รหัส รหัสวนไปวนมาเข้ากันไม่ทันแล้วเด็กๆ ทุกคนคะตอนนี้ อาจจะเปิดให้เข้ารอบสุดท้ายแล้วแหละ เพราะว่า เดี๋ยวก็จะไปอาบน้ำอะไรแล้วแหละ แล้วก็อาจจะไปต้มมาม่ากินอีกรอบหนึ่งด้วย แล้วก็อาจจะมาแต่งบ้านเพิ่มอีกอยู่นะทุกคน มีคนเข้ามาแล้วจ้า เดี๋ยว โอเค เข้ามาแล้วเดี๋ยวก็จะนะ เคยเล่น อะไรอะ เกมอะไรอะ มันคือเกมอะไรหรอ ไม่รู้จักเลย ขอแคปไว้ก่อนเผื่อโหลดมาเล่นนะคะ อันนี้ก็รอคนเข้ามาอีกแล้ว มีโยโย่ด้วยน่ารักมาก โอ๊ย ไม่ อันนั้นไม่เล่น ไม่เอานะคะ โอเค ตอนนี้ดูเหมือนว่า ยังไม่มีใครเข้ามาหรอกเนาะ มีคนมาแล้ว หรือเปล่านะ ทุกคนคะ คือบอกไว้ก่อนนะว่า อุ๊ย น่ารักจัง <laughs> น่ารักจัง โอเค ทุกคนที่เข้ามาเราก็จะต้องขอจับมือทุกคนนะคะ ขอจับมือหน่อยนะ โอเค ต้องขอทุกคนจับมือทุกคนนะ อ๋อ คนนี้ด้วย ขอจับมือให้หมด ว้าย คนเยอะมาก อันนี้คือแบบต้องขอจับมือทุกคนเลยอะ คนเยอะมากค่ะ ขอรหัสหน่อย พี่เคยแต่งบ้านอะไรอะ ได้ยินเสียงตึกตึกนึกถึงตอนเรียนดนตรีที่คุณครูให้ร้องเพลงวันแม่เลย ใช่ ยังดูอยู่เหรอฟ้ามืด พี่เคยแต่งบ้านสายฟรีไหมต้องเคยสิคะ ตอนยังไม่เติมก็คือแบบ จะต้อง แบบแต่งสายฟรีนะ โอเค ใครขอรหัสนะเมื่อกี้ เปิดให้แล้วนะ กลับมาอีกแล้วเสียงตึกตึก โอเค ถ้าอยากได้รหัสสามารถวนกลับไปดูคลิปได้นะ เดี๋ยวขอเล่นก่อน อยากเล่นแล้วนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ ทุกคนคือแบบว่า น่ารักมาก ขออัด คลิปไว้หน่อยนะ เผื่อจะเอาไปทำ อะไรเล่นๆนะทุกคน น่ารักมาก น่ารักมากเลยนะคะ พี่องุ่นเชอเอมมาแล้ว สวัสดีค่ะ น่ารักเวอร์คนเดิมเข้ามาอีกแล้วอ่ะ ขออนุญาตอัดคลิปนะคะว่า แบบว่า อุ๊ย นะคะ คือแบบมีตัวละครเยอะมาก ต้องขออนุญาตอัดหน้าจอไว้ซะแล้ว อุ๊ย มีคนเข้ามาอีกแล้ว ดูอยู่จ้า ขอบใจจ้า น้องไก่ตักตัก มันหมุนติ้วๆเลยค่ะ อุ๊ย น่ารักมากเลยทุกคน ตัวละครคือแบบ เยอะมาก ขออนุญาตอัดไว้นะทุกคน น่ารักมากเลยค่ะ อ้าย ใครอะ แต่งตัวน่ารักมาก อุ๊ย คนนี้น่ารักมากเลยอะ ขอจับมือกับน้องเขาหน่อยนะ น้องพี่ขอจับมือก่อนนะ NW โอเคทุกคน ขออนุญาตเข้าบ้านก่อนนะคะ อ่ะ ต้องออกแล้ว บ้านใครดีอะ ขออนุญาตออกก่อนนะ อ่ะ เดี๋ยวดูก่อน ดูรหัสแป๊บหนึ่งนะ NW นะคะ ขอให้เข้าได้เถอะ W N B F 8 F 8 เอ้ย 8 ขอรหัสหน่อย คงจะขอไม่ได้หรอกนะทุกคน ตอนนี้ก็คือแบบเข้ารหัสคนอื่นอยู่นะ เข้าบ้านใคร อุ๊ย น่าจะได้นะบ้านหลังเนี้ย ได้สิ ขอให้ได้ ได้นะ อย่าออกนะ ขอให้ได้นะ บ้านหลังนี้คืออยากเข้าทุกหลังเลยเนี่ย ต้องรอก่อนนะคะ อุ๊ย บ้านสวยมาก อันนี้โซอี้ไว้ ใครมาขับรถเมื่อกี้ อันนี้ใครนะ รูมิ โซอี้ ว้าว น่ารักมาก ขออัดคลิปก่อนนะคะ น่ารักมากเลยอ่ะ น้องๆอย่าเข้ามากวนสิ น้องๆ พี่อัดคลิปอยู่นะคะ น้องๆอย่ามากวนนะ อุ๊ย คือแบบ บ้านหลังนี้นะคะ ดูเหมือนว่า จะเป็นบ้านสีดำ น่ารักมากเลย อุ๊ย โอ้โห โอ้ คนตามมาเต็มเลย คนตามมาเต็มเลยอ่ะ ว้าว น่ารักมากเลยค่ะ อันนี้มีอะไรนะ น้อง โอ้ ขอน้องหลบก่อนนะคะ มีน้องโซอี้นะ น้องโซอี้ อันนี้แต่งตามพี่โพนี่ใช่หรือเปล่าเอ่ย แต่ว่าน่ารักนะคะ แต่งตามพี่โพนี่น่ารักมาก แล้วก็อันนี้ อุ๊ย อันนี้ใครอะ ลืมแล้ว ลืมชื่อแล้วอะ ชื่ออะไรนะ อันนี้รูมิ อันนี้โซอี้ อันนี้ใครอะ ลืมชื่อ อุ๊ย สามสาวเลิศมาก เลิศมากแม่ น่ารักมากเลยค่ะทุกคน ชอบอะขอจับมือกับ ดาราดังก่อนนะคะ ต้องขอจับมือกับดาราดังนะคะทุกคน เฮ้ย อย่าเพิ่งออกจากบ้านหลังนี้อ่ะ น่ารักมาก ไม่อยากออกเลย ไม่อยากออกไปเลยอ่ะ อุ๊ย ดูเหมือนจะมีคนเข้ามาขัดนะทุกคนดูสิ มีคนดีใจด้วย ต้องขอจับมือทุกคนนะคะ โอ๊ย น้องคะ น้องหลบไปก่อนนะคะ พี่อัดคลิปอยู่นะคะน้อง น้องคะ บั๊กแล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวก่อน ขออนุญาตจับ โอ้ ขอไปจับมือรูมิไกลๆก่อน คือมันจับมือไม่ได้แล้ว น้องคะ พี่ถ่ายคลิปอยู่นะคะ น้องหลบไปก่อนนะคะ น้องคะ อย่าเพิ่งเอาชุดมาให้พี่ใส่ค่ะ น้องคะ น้องคะ อย่าเพิ่งค่ะ น้องเปลี่ยนชุดให้พี่แล้ว โอเค เรียบร้อย เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้ว น้องคะ อย่าเพิ่ง น้องคะ น้องพี่ขอไป น้องคะ พี่ขออนุญาตไป จับมือคุณพี่รูมิก่อนนะคะ น้องคะ หลบไปก่อนนะคะ น้องคะ น้องหลบไปก่อน ได้จับมือรูมิแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาจับมือคนนี้ชื่ออะไรไม่รู้ ลืมแล้วนะคะ ต้องขออนุญาตจับมือก่อน โอ้ บ้านรกมาก ใครไม่รู้ทุกคนเอาเสื้อผ้ามาหมดเลย โอเคค่ะ บ้านน่ารักนะคะ บ้านน่ารักมากเลย พี่ขออนุญาตถอดอันที่มันอยู่ข้างหลัง บายละ แบตหมดได้เลยเพื่อนรักของเรา อุ๊ย อันนี้ยังมีอยู่เลยนะทุกคน น่ารักมาก มีคนถ่ายรูปกันอยู่นะคะ ตรงนี้ก็สองสาวอยู่ รู้สึกว่า จะดูดีกว่าเมื่อกี้มากเลย โอเค บ้านหลังนี้น่ารักมากเลยนะ บ้านหลังนี้น่ารักมากเลยทุกคน เรียบร้อยทุกคน บ้านหลังนี้เลิศมากนะคะ เดี๋ยวขอรหัสแป๊บ คงจะขอไม่ได้แล้วทุกคน รหัสอะไรก็ไม่รู้นะ ตอนนี้เดี๋ยวสักพักหนึ่งจะเก็บแล้ว อุ๊ย ชุดคือแบบน่ารักมากเลย ชุดน่ารักมากเลยทุกคน โอเค บ้านหลังนี้คือน่ารักเวอร์นะคะ สไตล์สีดำด้วยอ่ะ ชอบมาก ชอบมากเลยค่ะทุกคน คนนี้คือแบบอยู่อย่างโดดเดี่ยวมาก คนที่ใส่ชุดเดรสค่ะหนู อุ๊ยหรอ คนนี้หรอใช่ไหม ใช่คนนี้ไหม อ้าวไม่ใช่ จับ โอ๊ย ขออนุญาตจับมือรูมิใหม่นะคะ เพราะว่า ดูเหมือนว่าความโกลาหลจะออกไปแล้ว ได้จับมือคุณพี่รูมิแบบดีๆ คนผมเขียวหนูเอง อุ๊ย มีสงสัยคนนั้นจะออกแล้วนะคะ โอเค ทุกคนก็ต้องขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะ โอเค ทุกคนขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณที่มาดูไลฟ์สดนะทุกคน ตอนนี้ก็เดี๋ยวก็จะไปเข้านอนแล้วแหละ คนชุดฟ้า แต่หนูออกแล้ว คนชุดฟ้าหนูใช่ไหม ออกแล้ว คนชุดฟ้าชุดเดรสสีฟ้าสวยๆใช่ไหม โอเค ตอนนี้ก็ ทุ่มกว่าแล้วนะทุกคน โอเคค่ะทุกคน บ๊ายบาย เลิกไลฟ์แล้ว